สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการ เปลี่ยนกระถางยังไงนะครับให้พอดีและก็รากไม่กระเทือนนะครับ นี่ก็เป็นต้น หยกนำโชคนะครับ ที่ผมมีนะครับตอนนี้กระถางก็เล็กแล้วนะครับ พอกระถางเล็กเวลาชนนิดๆหน่อยๆหรือลมพัดแรงๆนะครับก็จะล้มไปนะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนกระถางนะครับโดยใช้กระถางที่ใหญ่ขึ้นนะครับ กระถางเก่าเดิมนี่ก็ประมาณ4นิ้วกว่าถึง5นิ้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้วนะครับ วิธีการเปลี่ยนกระถางนะครับเทคนิคที่ทำให้ง่ายขึ้นนะครับมาดูกันนะครับ ตอนแรกเราก็ ใส่ ดินปลูกนะครับรองก้นก่อนนะครับ ดินปลูกผมใช้ดินใบก้ามปูนะครับ แล้วก็ ใช้กระถางเดิมนะครับของเขานะครับ ตั้งลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็เติม ดินลงไปนะครับข้างๆนะครับ ก็จัดให้ตรงๆนะครับให้ต้นไม้อยู่ตรงๆนะครับเราก็เติมดินลงไปข้างๆเลยนะครับ ยัดให้แน่นได้เลยนะครับตอนนี้ ก็ยัดลงไปเลยนะครับรอบๆนะครับให้แน่น
ไปสามคนเลย
หลังจากนั้นนะครับก็เอากระถางออกนะครับเนี่ย เห็นไหมครับก็จะเป็นขนาดพอดีกันนะครับกับ ต้นที่เราจะปลูกนะครับ เราก็ถอดเลยนะครับทีนี้ แล้วก็วางลงไปที่เดิมนะครับปึ๊บ ก็จะ เกือบเท่าเดิมแล้วนะครับเราก็เติมแค่นิดหน่อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับง่ายๆนะครับวิธีนี้ ก็เป็นวิธีช่วยให้ เราปลูกได้ง่ายขึ้นแล้วก็ กระทบกระเทือนน้อยที่สุดนะครับแบบนี้ ก็วันนี้ก็ฝากคลิปกับเพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ